รินเดเระจัง เฮ้ยเดี๋ยวสิ เตือนภัยสึนามิกำลังจะมา ไม่นะไม่ไม่ไม่นั่นไงสึนามิ เฮ้ยจะหลบที่ไหนดี ไปเร็วไปเร็วต้องไปหลบบนบ้านข้างหลัง เฮ้ยสึนามิมาแล้ว เราจะต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้นะคะ พวกนาย ไหนโอ้นั่นไง เดี๋ยวสิ ยืนตรง tower ตรงนั้นจะปลอดภัยไหมเนี่ย มันจะไม่ล้มเหรอว้ายช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วย อ้าวว้ายเอ้ยฉันต้องอยู่ที่สูงกว่านี้ ฉันต้องอยู่ที่สูงกว่านี้ ฉันต้องอยู่ที่สูงกว่านี้ โอ้ยฉันขาขาดแล้ว เหลือแค่ท่อนบนนะ ไม่จริง ไม่จริง <laughs> ทำไงดีล่ะเนี่ย ทำไงดีล่ะเนี่ย หาขาให้ฉันหน่อย อันตรายมากๆเลยอะเกือบเอาชีวิตไม่รอดแน่ ทำไมพื้นพื้นมันสั่นสะเทือนอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะต้องตายคะเนี่ย ฮะ หรือว่าเราจะต้องตาย นี่เธอกระโดดลงไปแบบนั้นมันดีเหรอ สึนามิก็ไปแล้วนะ เราอาจจะเป็นผู้รอดชีวิตนะคะ แต่ว่ารอดไปไม่ครบสามสิบสอง นี่เราจะต้องตายหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราเหลือแค่ท่อนบนล่ะ เป็นเพราะว่าเราเป็นผู้รอดชีวิต ถ้าเกิดเราตายเราจะได้เกิดใหม่และมีครบสามสิบสองเหมือนทุกคน เอาไงดีจะยอมตายดีไหม เฮ้ย นาย นายฉันขอยืม ยืมหุ่นนายหน่อยสิวู้ฮู้ ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันมีเกินสามสิบสองแล้วเนี่ย เราจะรวมร่างกับหมอนี่เลยดีไหมคะ หุ้ยตายแล้ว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  แอบแอบแอบเข้าไปในโรงเรียนเอ้ยเอ้ยเอ้ยนาย ฮัลโหล ไปไหนดี ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยจะอันตรายมากๆเลยที่สำคัญเนี่ยเราควรอยู่ในบ้านนะคะ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย แองกี้เบิร์ดนายอย่าโกรธฉันนะ หาย เฮ้ยอู้รอดชีวิตสรุปว่าไม่ตาย เราจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไปหรือเปล่าเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ น้ำทะเลอยู่ไหน กระโดดเลย อย่าบังฉันสิ ฉันจะฆ่าตัวตาย เอือ และแล้วฉันก็เกิดมาครบสามสิบสองประการแล้วค่ะ แต่ว่าพวกเพื่อนๆไปด่านต่อไปกันหมดแล้ว ทำยังไงดีล่ะเนี่ย นั่นไง วู้ นี่นาย นี่นาย ทำไมไม่ไปด่านต่อไปล่ะ ก็ฉันน่ะ อ้าวกำฉันไปไหนแล้วเนี่ย คุยกับฉันก่อนสิ สรุปว่านายเป็นหมาป่าใช่ไหม ใช่แล้ว บูบูบู เว้ย หายไปแล้ว นาย นายมาจากไหนอ่ะ นายดูสิ นายจะกระโดดฆ่าตัวตายทำไม ว้าว ด่านต่อไปอะไรเนี่ย น่าเล่นจังเลยแฮะ สนามแข่งรถใช่ไหมว้าย เดี๋ยวสิ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น สึนามิ สึนามิอีกแล้วเหรอ สึนามิมาที่สนามแข่งรถ เดี๋ยวสิ ขอฉันขึ้นด้วยคน นาย ขับไป ขับไป เออ นั่นแหละ ขับไปเอ้ยเอ้ย ต้องหนีก่อนแล้วใช่ไหม ขับรถไปไม่ทันใช่ไหม น้ำมาจากทางไหนกันน่ะ ว้าว ตรงนี้เป็นพื้นใสนะคะ พื้นแก้วนั่นเอง ไหนน้ำมาจากทางไหน นั่นไงน้ำ ต้องไปอยู่ที่สูง ไม่นะ ตรงนี้ยังสูงไม่พอ ต้องไปที่นู่น ไปไงล่ะเนี่ย ปีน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  ปีนปีน หลีกไปหลีกไป ขึ้นขึ้น เร็ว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  ว้าย ไอ้บ้า โอ้โห ดูสนามแข่งรถตรงนั้นสิ พังยับเยินเลยอะ แต่ก็ยังมีผู้รอดชีวิตนะ อย่าให้รู้นะว่าผู้หญิงคนที่ดันเราตกเมื่อกี้คือใคร เรามาในด่าน ด่านอะไรเนี่ย โกดังเก็บข้าวเหรอ โกดังเก็บฟาร์มข้าวนะคะ เราจะต้องตามหาผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ผลักเราตกลงมา พายุทอร์นาโดกำลังจะมา เราจะต้องหลบที่ไหนวะ หลบในโกดังรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้โห ดูสิ พายุมา ทำไงดี ทำไงดี ดันดันดัน แต่ดันตกเลย เมื่อกี้มีคนแบบทำเราตก อึ๊บ เฮ้ย เหมือน เหมือนอีกคนจะตกแล้วอะ ดันยังไงอะ <laughs> นิสัยเสียมากเลยนะ ถ้าดันคนอื่นตก อ้าย ช่วยผมด้วย ผมจะตก ฉันขอโทษ นายจับมือฉันไว้ ฉันจะไม่ทำให้นายต้องตายนะ จับมือฉันไว้ ยายนี่แน่เลยอะ ยายเชอรี่ ใครก็ไม่รู้ว่าที่ดันเราตกอะ แต่ผู้ชายคนนี้เขาทำบุญมาเยอะนะคะ ไม่ตก อย่ามาดันฉันนะ อย่ามาดันฉัน <laughs> เวรกรรมตามสนอง สมน้ำหน้าไหมล่ะ จะไปแกล้งเขาเนี่ย แต่ตัวเองดันตกลงเอง เฮ้ย <laughs> ทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วยเนี่ย น้องสาว น้องสาว พอจะมีสักสองร้อยไหมจ๊ะ เอิ่ม ไม่มีค่ะ หนูตายมาเพิ่งเกิดใหม่เนี่ยแหละ ว้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย พวกเรามาทัศนศึกษากันที่ค่ายทหารนะคะ หูหูมีรถถังด้วย อันตรายนะเนี่ย โอ้โห ทำไมรถถังสั่นอย่างนั้นอ่ะ อุ้ยดูสิ อีกคนกำลังจะตายแล้วอ่ะ ไปโดนอะไรมา นายทำไมแขนขาด เดี๋ยวฉันปฐมพยาบาลให้ไหม เดี๋ยวฉันผลักนายให้นายตายดีไหม รู้สึกว่าเขาจะเป็นผู้รอดชีวิตนะคะ จาก ด่านที่แล้ว โอ๊ย ทำไมท่ายืนเราเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย มาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย หลบตรงไหนดี ว้าย ดูสิ คนที่อยู่ที่สูงตกลงมาตาย แอบตรงไหนดีอ่ะ อยู่ที่สูงไม่ปลอดภัยเหรอ ลองดูทุกคนสิ พวกนาย พวกนายขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา นั่นแหละ จะต้องมีแบบหลังคาปิดไว้เนี่ย เหมือนของเรานะคะ มีอะไรไม่รู้ปิดไว้เนี่ย ก็เลยไม่แบบไม่โดนเราด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ย อยู่ในรถถังไม่ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย นาย นายเกาะไว้แน่นๆนะ โอ้โห ดูนายสิ นายขึ้นไปสูง เอ้ย นายอย่าตก อย่าตก ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ไม่ต้องสูงกว่าฉัน เดี๋ยวตกนะ ปีนมาด้วย เหมือนลิงเกาะ ดึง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  เฮ้ย นาย ฉันไม่ได้แกล้งนะ นายตกลงไป เอ้ย ยังโดนนะคะ อยู่ตรงเนี้ย แอบตรงไหนดีเนี่ย เฮ้ย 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 ดูสิ มันจะ มันจะ มันจะพังแล้ว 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 ดูสิ มันเอียงแล้วอะนู่น เฮ้ย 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 รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ วิ่ง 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 เย้ รอด รอด มีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนเอง ติดอันดับด้วยอะ rindere chan โอ้โห ไต่อันดับขึ้นไปแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ย ว้าว มีตะเกียงด้วย แอบดีกว่า แอบในฟางข้าว ทุกคนไปไหนกันหมดอะ ไปชั้นสองเหรอ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้โห ท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้ สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตายแล้วฉันกำลังจะปีน ปีนอะไรเนี่ย เป็นท่าที่มองท้องฟ้าได้แจ่มแมวมาก ทอร์นาโด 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 เฮ้ย เราเจอรถไถค่ะ รถไถนา นาย นาย ขับรถหนีกัน ขยับได้ด้วยเมื่อกี้เราเห็นนายขยับนะ โอ้ย ว้า <laughs> ยังไม่ตาย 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 วิกหลุด วิกหลุด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แค่วิกหลุด แค่วิกหลุด ดูสิ ทรงผมของฉัน เพิ่งจะไปสระไดร์มา เอาไงอะ ทอร์นาโด โอ้โห เราต้องห้ามเข้าไปใกล้พายุนะคะ ดูสิ เกือบตายเนี่ย เลือดลดไปครึ่งหลอดเลย ทำไงดีอะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น นายมาทางนี้ มาทางนี้ อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น และแล้วชีวิตของฉันได้ผ่านพ้นไป หลังจากที่ทอร์นาโดลูกใหญ่พัดพามา ทำให้ฉันกลายเป็นหญิงสาวที่ต้องไปบวชชีเลยค่ะ โอ้ย ชื่อเรา ชื่อเรา นั่นไง นั่นไง ยังติดอันดับสิบอยู่นะคะ ไปด่านต่อไปกันเลย วู้ เอา แข่งรถอีกแล้ว ทำไงดี ไม่มีผมอ่ะ มาด่านแข่งรถนะคะ เดี๋ยวต้องไปจับจองรถก่อน อุ๊ย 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 ขึ้นบันไดนะ สงสารมาก ฟึบ ขอคันนึง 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 นี่เธอยายหัวม่วง ขอฉันขี่ได้ไหมอ่ะ นี่นี่คันนี้ไง หลีกไป โอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเลือดลดอ่ะ โอ้โห กี้ทำไมเลือดลดอะเลือดเหลือนิดเดียวเลย ชีวิตที่ช่างน่าสงสาร ทำไมอีกคนหัวติดเนี่ย เอาอีกแล้วอะ จะหลบตรงไหนดีล่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันตรายอะ โอ้ยดูสิ สิ่งก่อสร้างพังทลายไปหมดเลย ดูพื้นสิ ตายแล้วนี่ขนาดหลบอยู่ใต้สะพานนะ เฮ้ย สะพานเปลี่ยนสีอะ จะพังไหมเนี่ย นาย นายคิดว่าหลบอยู่ใต้สะพานจะพังไหมอะ ดูสิมันเริ่มกลายเป็นสีดำว้าย ไม่พังหรอกฉันตายเลย โอ้เข้าไปที่ร้านค้ากันดีกว่า มีอะไรขายบ้างเอ่ย เอ๊ะ ถ้าให้ทายน่าจะเป็นมะเขือเทศ พริกหยวกเหรอสีเขียว หรืออาจจะเป็นผัก แล้วก็น่าจะเป็นแครอท อะไรกลมๆ ระเบิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ น่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ เฮ้ย อะไรอะน้ำท่วมเหรอ เฮ้ย ต้องอยู่ที่สูง ต้องอยู่ที่สูง ต้องไปที่สูง ต้องไปที่สูง เดี๋ยวสิ จะไปที่สูงยังไงดีอะ เฮ้ย ปีนไปข้างบนยังไงน่ะ เฮ้ย น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วม พวกเราหนี ตายแล้วหนีไม่ทันแน่เลยอะ ปีนไปยังไงอะที่สูงอะอึ๊บ อึ๊บ เมื่อกี้ฉันจะรอดแล้ว อึ๊บ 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 โอ้ย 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 <laughs> ตายอีกแล้วอะ ดูดิ ว้าว ตึกนั่นมันสูงจังเลยแฮะ กลัวว่าตึกจะถล่มจังเลยอะ จะเข้าไปข้างในดีไหม แต่ทำไมเนี่ยทุกคนวิ่งเข้าไปข้างในกันล่ะ ออกมาข้างนอกดีกว่า กลัวตึกจะถล่ม รู้สึกว่าตึกน่าจะถล่มมากกว่า มาดูกันนะคะว่าเขาจะประกาศเตือนภัยอะไร หูนั่นดูสิขึ้นไปข้างบนแล้วน่ะ ฟ้าผ่าค่ะฟ้าผ่า <laughs> อยู่ข้างนอกอันตราย อยู่ในบ้านก็อันตราย เราต้องอย่าเข้าไปในที่แบบเป็นสายล่อฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ในตึก tower น่าจะมีอะไรที่เป็นสายล่อฟ้าอยู่นะ ฟ้าผ่าฟ้าผ่า เฮ้ย ดูสิพังหมดเลย พวกนายหนีลงมาข้างล่างเถอะเชื่อฉัน เธอพูดจริงหรือเปล่านะ ถ้าเธอพูดจริงพวกฉันจะกระโดดลงมานะ อ้าว พูดจริงสิ ทำไมไม่กระโดดลงมา มาเร็วมาอยู่ข้างล่างกันปลอดภัยกว่าเยอะเลย โห สรุปว่าเป็นตึก เป็นตึกล่อฟ้าใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โห มาลงมาลงมาเชื่อฉัน ว้าย <laughs> เกือบตายแล้วไหมล่ะ หล่นลงมาดีนะ ที่แบบไม่ทับหน้า ไม่งั้นแบบ โอ้หน้าพังแน่นอน เดี๋ยวแบบวิกหลุดอีก อ้าวเธอไหนบอกว่าไม่เชื่อฉันลงมาข้างล่างแล้วเหรอ ฉันก็อยากจะลองเชื่อใครบ้างดูอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระโดดทำไม เย้ ว้าวมาที่สวนสาธารณะกันเลยค่ะ โอ้โห นั่นรูปปั้นหุ่น อะไรเนี่ยทหารเหรอ ฮ่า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 เปิด เปิดทางให้เข้าไปหน่อย เปิดทางให้เข้าไปหน่อย ว้ายแล้วทำไมต้องมา มาแอบกันที่นี่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยทำไมอีกคนนอนตรงนั้นนะ <laughs> แล้วทำไมมีที่แอบที่เดียวแล้วยังไงอะ เฮ้ย พายุทรายมานะคะ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห อึดอัดมากเลยอะโอ้โห รูปปั้นนายทหารจะพังไว้นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยลมพัดนายเหรอเอ้ย ขอเข้าไปนิดนึง ขอเข้าไปนิดนึง ขอเข้าไป <laughs> พวกนายดันฉัน พวกนายดันฉันเฮ้ย มันไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดภัย เฮ้ย เอาไงดีไปทางไหนดี มันไม่ปลอดภัยแล้ว มันไม่ปลอดภัยแล้ว ขอหลบหน่อย หลบอยู่ตรงนี้ หลบอยู่ตรงนี้ จะรอดไหมเนี่ย นาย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 อย่าดันฉัน เดี๋ยวฉันตายอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบที่ไหนดีอะยืนใต้ต้นไม้ ยืนใต้ต้นไม้ นายนายว่าต้นไม้มันจะปลอดภัยเหรอ ดูสิต้นไม้สลายกลายเป็นทรายหมดแล้วอะ ไม่รู้ว่าสลายหรือว่าทรายปกคลุม ฉันว่ามันน่าจะปลอดภัยนะ ฉันยืนมาตั้งสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ฉันก็เลือดไม่ได้ลดเลยอะ แต่ฉันเลือดเต็มกว่าว้าย <laughs> ไปไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ไปต้นไม้อีกต้นนึงต้นไม้อีกต้นนึง ตอนนี้เรายังไม่โดนพายุเลยนะคะ แทบจะไม่โดนพายุด้วยซ้ำ เย้ รอดเฉยเลย กัปตันคะ ฉันว่าเราบินไปเลยดีกว่าค่ะ ฉันว่าแบบนี้เราจะต้องบินพุ่งทะยานออกไปยานฟากฟ้าเลยเออ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าอยากให้เล่นแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ rindere chan ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์